อ้าว เอาล่ะนักเรียนคะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดนี้จะทำได้ก็ต่อเมื่อนักเรียนไปเรียนในหนังสือภาษาพาทีคลิปที่แล้วก่อนนะคะ ซึ่งเวลาคุณคุณครูสอนคุณครูจะส่งคลิปทักษะภาษา และก็ภาษาพาทีคู่กันนะคะ โดยให้นักเรียนเรียนภาษาพาทีก่อนนะคะ เหมือนอยู่ที่โรงเรียนก็คือเราก็จะต้องเรียนเนื้อหากันก่อนนะคะ และเราจึงจะทำแบบฝึกหัดนะคะ คราวนี้นักเรียนได้เรียนภาษาพาที ทักษะภาษาและภาษาพาทีคู่กัน โดยเมื่อกี้นี้คุณครูสอนภาษาพาทีไปแล้ว คราวนี้เราจะทำแบบฝึกหัดนะคะอ่ะเปิดแบบฝึกหัดบทที่สามนะคะนักเรียน ต่อจากของเดิมนะคะ เพราะของเดิมถ้าใครเรียนเป็นปัจจุบันก็คือของเดิมได้เรียนไปแล้วนะคะ แล้วก็ทำเป็นปัจจุบันแล้วนะคะ อ่ามาดูโจทย์ โจทย์สั่งว่าอะไร อ่านคำแล้วลากเส้นไปที่ภาพ อ่านคำแล้วลากเส้นไปที่ภาพ นักเรียนจะสังเกตว่าทุกครั้งก่อนที่คุณครูจะสอนอะไร คุณครูจะอ่านโจทย์สองครั้งเสมอนะคะ สองครั้งเพียงพอสำหรับการฟังแล้วนะคะ อ่า คุณครูจะไม่ทำให้นะคะ ฟังดีๆนะคะ คุณครูจะไม่ทำให้ แต่คุณครูจะบอกว่านักเรียนจะต้องทำยังไง จะต้องไปดูภาพที่เกี่ยวข้องจากหนังสือเรียนที่เรียนไปเมื่อกี้ แล้วก็เอามาโยงในเรื่องนะคะ เช่น คำนี้เห็นนักเรียนเห็นลูกไก่ใช่ไหมคะ นักเรียนเห็นภาพลูกไก่ใช่ไหมคะ แล้วมีคำว่ากอไอไก่ไม้เอกไก่ ซึ่งในบทเรียนเมื่อกี้เนี้ยใต้รูปภาพลูกไก่เนี่ยก็จะมีคำว่ากอไอไก่ไม้เอกไก่ ก็โยงไปที่รูปไก่แบบนี้ค่ะ อ้าว คุณครูโยงให้ดูอีกภาพหนึ่งนะคะ ชออางอช้างไม่โทช้าง ก็จะโยงไปที่รูปช้างแบบนี้ค่ะ อ่า คำนี้นะคะ ชออูชู ก็จะโยงไปที่ช้างชูงวงแบบนี้ค่ะ ส่วนที่เหลือนักเรียนต้องไปดูเอาเองนะคะว่าภาพไหนมันเกี่ยวข้องกับคำไหน ภาพใดเกี่ยวข้องกับคำใด ไปดูภาพจากในหนังสือเมื่อกี้นะคะ และนักเรียนก็จะทราบเองนะคะว่า เอ๊ะ มันภาพใดเกี่ยวข้องกับภาพใดนะ เพราะว่าคุณครูสอนไปเมื่อกี้นี้เองว่าเวลาที่นักเรียนทำภาพ ให้นักเรียนดูด้วยนะคะ ให้นักเรียนดูด้วยว่ามันรูปลักษณะกับคำมันสอดคล้องยังไง เดี๋ยวเราต้องใช้ในการทำแบบฝึกหัดนะ คุณครูได้บอกนักเรียนไปแล้วนะ ก็หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจและเชื่อฟังแล้วก็ทำตามนะคะ อ้าว อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดหน้าแรกนะคะ หน้าแรก ลากเส้นตามภาพทำเองนะคะ คุณครูติดดาวไว้แล้วนะคะ เจอกันครูขอตรวจนะคะ ส่วนอันต่อไปบอกว่าให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกภาพที่เหมือนกัน ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกเนี่ย อันนี้เรียกว่าเครื่องหมายถูกนะคะ ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกภาพที่เป็นเพื่อนกันจากเรื่อง แปลว่าแปลเป็นไทยว่าให้นักเรียนขีดรูปภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเมื่อกี้นี่เองที่ดูที่หน้าปกอะค่ะ ถ้านักเรียนคิดว่าเอ๊ะมันในเรื่องมันมีรูปไก่นะก็ขีดไก่ มีช้างนะก็ขีดช้าง มีวัวหรือเปล่ามีวัวก็ขีดวัวมีเพื่อนไหมเอามีเพื่อน มีช้างกับมีคนไหมก็มีก็ประมาณนี้และนี่ตัวอะไรมีหมาไหมอ่ะก็ประมาณนี้นะคะ เอาล่ะอันนี้คุณครูใจดีทำให้แล้วนะเพราะว่าคุณครูจะสั่งข้อที่สามค่ะ อ่านักเรียนดูดีๆนะคะ เขาบอกว่าโยงโยง โยงประโยคที่เกี่ยวข้องจากเรื่อง โยงประโยคที่เกี่ยวข้องกับภาพจากเรื่อง คุณครูต้องขอเล็กนิดนึงนะคะคุณครูจะทำให้ดูข้อหนึ่งนะคะ เด็กๆดูดูอะไรครูไม่รู้ ช้างชูอ้าวครูบอกว่าช้างชูงวงค่ะอ่าครูทำให้ดูข้อหนึ่ง ภูผาพาลูกช้างไปหาไปหาใครไม่รู้ค่ะเด็กๆดีใจเรียกลูกช้างมีเพื่อนตัวเล็กคือ เด็กๆดูอะไรคะ นะลูกช้างมีเพื่อนตัวเล็กคืออะไร เออนักเรียนลองทำดูก่อนนะคะแล้วครั้งหน้าคุณครูสุนารีจะมาเฉลยให้นะคะอ้าวลองทำดูก่อนนะ อ้าว เอาล่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้แบบฝึกหัดคุณครูสั่งเท่านี้นะคะ นักเรียนอาจจะบอกว่าคุณครูค่ะหนูทำไม่ได้อะค่ะมันยากค่ะ ก็ลองทำดูกับผู้ปกครองก่อนนะคะ อ่า หรือไม่งั้นก็ลองไปอ่านเนื้อเรื่องดูแล้วลองทำแต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆก็ รอครูได้นะคะเดี๋ยวคราวหน้าคุณครูจะเฉลยสำหรับข้อสามนี้นะคะแต่ครูเชื่อว่ามีเด็กทำได้นะคะเอาล่ะ คุณครูลบนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูยากอ่ะคุณครูทำให้ดูข้อเดียวลูกช้างชูงวงอ่าประมาณนี้นะคะอ่าสำหรับคลิปนี้คุณครูขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนคงจะทำแบบฝึกหัดเป็นปัจจุบันนะคะการทำงานเป็นปัจจุบันจะทำให้นักเรียนรู้สึกไม่เครียดนะคะเพราะถ้าสะสมไว้เยอะๆมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆจนทำไม่ไหวและท้อแท้นะคะและเพื่อนที่เขาทำเป็นปัจจุบันเขาก็จะได้เกรดสี่เกรดสามคะแนนดีๆกันส่วนเราไม่ทำก็ไม่มีงานส่งคุณครูก็ต้องให้ศูนย์ก็จะได้เกรดไม่ดีคะแนนไม่ดีนะคะสวัสดีค่ะ